ติดชีวิตพอสวันนี้พาพอสมา ไหว้คุณยายทวดดี อ่าเรามาซ้อมก่อนปีใหม่ครับวันหยุดก่อนปีใหม่คุณย่าก็เอา อาหารมาเต็มเลยนะครับพอสก็หยอกจนหมาจะกัดแล้วตอนนี้นะนั่นน่ะนั่นน่ะ หมาจะกัดโอ้ยังหยอกอีกยังหยอกอีกกัดนะนั่นนั่นนั่นหมากัดแล้วอ่ะพอสหันมา bye bye หน่อย หันมา bye bye หน่อย คอนเซปต์ของวิดีโอนี้ก็ต้อง bye bye ฮะ ครับก็เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆเลยนะอันนี้ก็ชิวๆนะฮะ หมาที่ให้น้องต้นมานะครับ น้องชิวๆนะฮะอ้วนเป็นหมูเลยนะฮะ ตอนนี้หยอกจนหมากัดแล้วฮะ <laughs> อยู่ในกรงกับหมานะครับน้องพอส ก็คลิปนี้ อี พี วันหยุดสี่วันติดต่อกันนะครับ พาน้องพอสมา ไหว้คุณย่าทวดอ้าวเตะหมาแล้วครับเดี๋ยวเอาออกจากกรง เอาออกจากกรงเลยครับเดี๋ยวให้พี่ Perfect ออกจากกรงนะฮะ หมากัดแน่นอนเอาเอา เออเอาพอสอยู่ในกรงโอเค สลับกันนะครับ เลี้ยงลูกในกรงนะฮะเลี้ยงหมาข้างนอกดีกว่านะฮะตอนนี้โอ้ลากกรงไปทั่วเลยตอนนี้มา เอาสักหนึ่งบทเพลงฮะ นี่ก็ถ่าย เราจะมาฉลองกันนะครับ ที่ บ้าน นาทรนะฮะ หรือบ้านปู่ทรนะครับอ่ะพอส เต้นสักหนึ่งบทเพลง นี่ก็พามา เล่นนะฮะตั้งแต่เล็กจนโตตอนตอน Perfect ก็ตัวขนาดนี้นะฮะตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้ว นะครับก็มีสาวมาชอบ สามร้อยคน <laughs> รวมผู้ชายด้วยนะฮะตอนนี้ มีทั้งสาวทั้งผู้ชายมาชอบพอสเป็นเหมือนกันไหม ฮะลูก ออกไม่ได้ครับจะทำยังไงดี อ่าพอสยกขึ้นลูกตอนนี้ก็ขังลูกไว้ในกรงฮะเพราะดื้อมากโอ้ให้อุ้มให้อุ้ม อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวทำการเอาลูกออกจากกรงก่อน อ่ามุดลงไปแล้วครับ เอ้ยอ่าตอนนี้ก็ได้ออกจากกรงแล้วจะดื้อหรือเปล่าลองไปดูกันนะฮะ นี่ก็วิ่งใหญ่เลย นี่เราก็จะมาฉลองขนมจีนกันนะฮะ อ่าพอสมาใส่รองเท้าลูก ตอนนี้ก็จะขึ้นไปข้างบนบ้านแล้วนะครับนี่ก็บ้านของปู่ถอนด้านล่างก็จะเป็น อ่ารับลมนะฮะ รับลม ด้านบนก็จะเป็น ที่นอนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปแล้วมาลงมาลูกมาเร็ว อ่าหันมายิ้มบ๊ายบายหน่อย โอ้โห เดี๋ยวหล่นนะครับเดี๋ยวหล่นตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ครับไม่ได้ขึ้นไปดูลูกเลย นะครับ เดี๋ยวให้พี่เฟกไปเอาน้องลงเฟกเอาน้องลงหน่อยลูกเร็ว ดูครับขึ้นไม่ยอมลงเดี๋ยวให้พี่ Perfect ไป เอาน้องลงมาหน่อย ขึ้นไปแล้วนะฮะอ่ะจบคลิปเพียงเท่านี้พอด bye bye หน่อย bye bye โอเคครับ
ใส่เอา
โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ อันนี้ก็เอาขึ้นไปไหว้คุณตา
ยายยาย
คุณตาคุณยายทวดนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูเลยดีกว่านะครับ แถมนะครับ คลิปแถมนะครับ ในส่วนของอ่า ไม่ได้ช่วยแม่ถือเลยตอนนี้ <laughs> ว่าแต่ถ่ายอ่าขึ้นไปครับระวังหล่นนะ สูงมากเลยนะครับนะสูงจากพื้นดินประมาณสี่เมตรได้นะครับนี่นะฮะ
ปิดเปิดประตูย่าหน่อย
สร้างแบบอ่าจะเป็นสร้างแบบโบราณนะครับที่ที่ถามมานะครับ เพราะว่าอ่าโบราณก็คือจะทำบ้านใต้ถุนจะมีใต้ถุนนะครับใต้ถุนบ้านนะครับ นี่ก็ไหว้คุณตาทวดนะครับ แล้วก็อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคข้างหลังนะครับ น้องพอสก็หิวข้าวแล้วนะครับ
ตายไงไงกินมัน
ก็มาทานข้าวนะครับ ก็
แกไม่เอาก็ทอด
อ่าไปแล้ว <laughs> ไม่มาทานข้าวกับคุณยายทวดเลย โอเคครับ ให้เฟก bye bye ดีกว่าอ่าเฟก bye bye แทนน้องหน่อยโอ้เหมือนไม่มีแรงโอเคครับ
อ้าวไปเล่นไฟนั่นน่ะเจ้าของรู้ไหมไปเล่นไฟแล้วน่ะมานี่
ครับ